เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยแคมปุสเฮ้ยแคมปุส
มัน teleport ได้
What the freak
ใช่ มัน teleport ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่ผมเองนะครับคุณรุ้นนะวันนี้นะผมจะมาอัด map The Mimic นะฮะXmas Trial นะฮะ Christmas Trial นะครับ ซึ่งที่ผมมาอัดเนี่ยเอาจริงๆผมควรอัดตอนประมาณตอนเย็นๆฮะ แต่ด้วยความที่ผมนั้นหัวร้อนแล้วก็ต้องการดูอะไรทุกอย่างก่อน แล้วก็มันมีเวลาเหลือ ผมก็เลยคิดที่จะมาอัด ที่นี่ก่อนนะฮะ อัดก่อนเอาละเรามาสร้างนี่กันก่อน Christmas Trial นะครับโอ้ ยอดเยี่ยมอะ เอาล่ะเราโผล่มาใน map Alone นะฮะแทนที่กูจะสร้างเซิร์ฟเวอร์โคตรโง่เลย เอาล่ะเราโผล่มาใน map
คลิปนี้เป็นคลิปที่กลุ่มเพื่อนถ่ายไว้ขณะพบปะสังสรรค์กันในหอพัก
กระเป๋า cutscene เฮ้ยแคมปัส
My time before Saint Nick.
แล้วเหมือนเขาสองคนไม่รู้เรื่องเลยนะ
กล้อง ได้ถ่ายภาพผู้ชายยืนอยู่บริเวณนอกชานแล้วหายไปอย่างรวดเร็วทั้งๆที่ไม่มีที่ให้หลบซ่อน
เฮ้ย
มา
แต่สูงด้วยนะ
คุณแคมปัสครับคือภาพมันไม่โหลดนะครับท่านแคมปัส ขอโทษ ฮัลโหลครับ โอ้ย ใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน เดี๋ยวกูหนีออกบ้าน เฮ้ยตกอะไรอะแคมปัส ไอ้นี่มันจิตใจไม่สร้างสรรค์จริงมาตุ้งแช่ฉัน อ๋อชากุวะดิ ที่ป่วย What the freak เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยแคมปุสเฮ้ยแคมปุส ตามหาจิตวิญญาณคิดหมด อย่าตามมาออกไป
คริสต์มาสไง
Cutscene มาแล้วภาพโหลดเลย
มาละ
มีเหลืออยู่40โล40โล
My God
Before Saint Nick.
แบบไม่โหลด .exe
ผมนึกว่าแบบต้องตามหาซานต้าก่อน
เรียบร้อย
ตอนแรกผมนึกว่าจะไปช่วยเด็กที่ไหนได้ช่วยคุณปู่
ช่วยคุณปู่ซันต้า
เอ้ยแคมปัส
โอ้อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเฮ้ยมันโอ้ยมันกำลังลงมากำลังลงมา อุ้ยจอหูบจอหูบจอหูบ
อุ้ยแหลกเหมือนกัน
จอหูบระวังด้วย
จอไม่ได้หูบ
แบบ
เออจอหูบ
แชมป์ เนี่ยพูดตรง
เฮ้ยมันติดเหรอวะเอ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยเวียน
แคมปัส
มันเดินอ๋ออ๋ออ๋อกระตุกกระตุกกระตุก
อุ้ย
แล้วมัน teleport
What the fuck
มัน teleport มันออกมามันออกมามันออกมา
ๆอู้โอ้ยตะกี้โอ้ มัน teleport ได้
What the freak
ใช่มัน teleport ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอยู่ข้างบน
มาวิ่งไปเห็นคนตายต่อหน้าต่อตา
เรียบร้อย
โอ้โห
เรียบร้อยแล้วน้อมเสียชีวิตไปอีก
น้อม
หนึ่งชีวิต
นายตาต่อหน้าต่อตาฉันเลยอ่ะ
ไอ้นี่เดียวไอ้แคมปัส
เฮ้ย
โอเคถอยไปจากมันเถอะ เขาไม่เล่นด้วยละ อ้าว เฮ้ยอย่ามาอย่ามา
มันออกเฮ้ยมันออกมาข้างนอก
แคมปัสมัน T-pose ใส่หน้าผม
อย่ามามึงอย่ามา มาต่อยอะ
แคมปัสมัน T-pose ใส่หน้าผม
ออกไป ออกไป อย่าเข้ามา เอ๊ะ
อยู่ข้างนอกแล้วมันกำลังมา
น้อมเลยรู้สึก
นี่ไง
ชินี่ก็
ระวังระวังระวังน้ำมันมาแล้ว
ระวังระวัง อย่า วาร์ปแล้วก็ T-pose ต่อได้ชนะแคมปัสพีซ
แล้วมันก็วาวขึ้นมาข้างบนแล้วมันก็ตบผมแล้วก็ตกบันไดตายจบเนี่ย
เกลียด ฉันเกลียดฉันเกลียดการ ว้าของมันมาก
ผมมีคำถามครับคือซานตาคลอสมันโดนล็อก
มันเป็นควัน
ต่างกัน
ไว้ที่ไหนอะ
ห้องใต้ดินน่ะใต้ดิน
อ๋อห้องใต้ดิน
วาร์ปมาแล้วก็
ห้อง
แคมปัสอยู่ชั้นบนจ้ะ
ใต้ดิน อ่ะมาละ What เฮ้ยเราซ่อนแล้วเราตายได้ไงวะ
ผีหลอก
ปกติ
The fuck
ขนาดผมยัง ขนาดที่มันยังไล่ผมเลยเอ๊ะขนาดผมตอน
แคมปัสวาร์ปเข้ามาที่ซ่อน
มันแหลกอ่ะ
ยิงไม่เถียง
มันแหลกอ่ะ
แหลกอะใช่แหลกโคตรๆเลย ตอนนี้แคมปัสอยู่ไหนฮะ
ผมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนอยู่ใต้โต๊ะบริโอ
กำลัง กำลังออกไปข้างนอกกำลังออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกอยู่
Perfect ฮะ
ไปข้างนอก
Collect ใช่
เอ้ยตรงโต๊ะเก็บยังวะ
ห้อง
เฮ้ย
เคลียร์ห้องโต๊ะเคลียร์ห้องโต๊ะเคลียร์
โผล่มาก็ Naughty Children เลยไอ้นี่นี่เอ็งไปอยู่ Sun Drop ไปเอ้ย Moon Drop
เด็กดื้อเด็กดื้อลูก
เด็กดื้อ
โดด
ต้องโดนจัดการยุ่มมูบจริงเลย
ผมไม่ใช่เด็กเว้ย
ไม่เราไม่ใช่เด็กนะเราคือเด็กเปรต ปีซานต้า ไงอ่านเขาว่าซานต้าเป็นซาตานวะ โอ้โห
อ ย่าไล่นะ เก็บนะ เก็บนะโอ้โหส้นตีนเหม็นมากเวนละไปละ
<laughs> โอเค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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ส้นตีนเหม็นมากเลยกำพัดเอ้ย
โอเคโอเคคุณเริ่มอ้าวสวัสดีครับ
ไปแล้วลงไปลงไปซ่อนซ่อนซ่อนก่อนซ่อนก่อน
สวัสดีสวัสดีสวัสดี ซ่อนอยู่ไหนซ่อนตรงไหน ซ่อนตรงไหนซ่อนตรงไหน
รู มันมีรู
มีรู
รูรู รู
ชลิป
ไปแล้วไปแล้วลาก่อย
อ่ะ อ้าวสวัสดีซานต้า โอ้สวัสดีครับ
จริง
นี่ไงนี่ไงอันนี้แหละ
เออ
สวัสดีเอล
ให้เอวเออผ่านแล้ว เว้ย
thank you เอลสวัสดี
อ้าว
โอ้โหโห
โอ้เบอร์รี่ เออ
โอ้โหโห
ไป
จบแล้ว
ดูหน้าซานต้า
อ่านั่นแหละ เป็นเจ้าของสร้างไอ้บิกไง
โอเค
นั่นแหละ
คือผมอยากรู้ว่า
เอา ได้
มันจะเปลี่ยนไปมาทำไมอ่ะในเมื่อมันมาเป็น6คนก็ดีอยู่แล้วนี่
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
โอ้ยแคมปัสเรา
ถามคุณสร้างเลย
นาฬิกา
ถามผู้สร้างเอาอย่ามาถามพวกเรา
เอ้ยแคมปัสนาฬิกาสวยดีนี่
ถามผู้สร้างเอา ถามผู้สร้างเอา
รอเวลาแป๊บ
นาฬิกาสีเขียว
นาฬิกาสวยดีนี่
เดี๋ยว
เป็นจักรยานสีแดงนะครับ
จักรยานสีแดง
เออวะ เฮ้ยแต่ แคมปัสมีรสนิยมขี่มอไซค์ด้วยไหม
บึนบึน
โอ
รอด้ว้ยนี้ไม่รอกันเลย
ย
ไปเด้อ
โหล
เออ อ่ะ
แต่เป็นชีส
Help ครับ
เฮ้ยเขาว่าเชื้อแต่นะเขาว่าชีส
at campus has gone นายต้องช่วยคริสต์มาส
ออบเจกต์
เมจิก
ไม่ พี่ช่วยเอาช่วยซ่อมซานต้าไอ้นั่นโอเคโอเคภารกิจโผล่ขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้ช่วย
จริง
ภารกิจแรกก็คืออันนี้
กินข้าวฮะไม่ใช่
หาของมาซ่อม
กินข้าว
หาของ
ก็ว่า
ว้าว
ฉันผู้นี้ไม่ได้
What What
ฉันผู้นี้
โอ้ย
หาของ
เกิดอะไรขึ้น
หาของ
เขากำลังถ่าย
Oh no oh no
เราต้อง โอ้
I see mama
เวน มาม่าอะไรคัมพัสคัมพัส
เอ้ยแคมป์
สีมาวัด
เกือบไปเลยเกือบไปเลยนายมองมันตามอยู่ไปเลย
โอ้ ว้าว
แต่ของดาร์กรีเซปชั่น .exe
ทำไมนายไม่ทำตามที่ฉันบอก
ก็กำลังเดินไป <laughs> แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน
ภาษา
แล้วจะทำเสียงเหนื่อยเลยทำไมเนี่ยฮะสองคนนี้
ภาษาตาย
เรามันตายได้กี่รอบเนี่ย
นั่น
ไอ้มาบอบจะทำอย่างนี้เดี๋ยวก็ลิฟปืนซะเลย
จะได้มาตาย
ตกใจทำไมโอ้
แล้วเราจะเอาของพวกนี้ไปไว้ไหนต่อ
กำลังลงมากำลังลงมากำลังลงมาขึ้นไปแล้วอ่ะ
โอ้ เอาเตะเอามันเตะฮะวิ
มันนะถ้ามีนั่นไงทางดับเพลิงใช้โอ้นั่นไง
โอ้ มันทีโพสใส่
ดาดิสตาจ๋า เฮ้ยวินนี่เดอะพู
เออ
วินนี่เดอะพูโอ
เอาล่ะ
้
จำไว้นะฮะแคมปัสเท่ากับ
ไปหาเอลอีกรอบนึง
เอวไอ้อ้วนแอบด้วย
ทีโพส
โอเค
ช่วย
หาของเล่น
ด้วย
หาของเล่นทั้งหมด 19ชิ้น
โอ้โอ้ เชิดชดชวดชวดชิดชุดชิดชวด
เวฟไม่ได้กินหรอก
ไอ้นี่มันเกือบฆ่าฉันแล้ว
หาของเล่นทั้งหมด 19 ชิ้นก่อน
นี่แคมปัสกำลังบินไปชั้นบนเอ้ยเดินไปชั้นบน
กำลังมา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 
ฮะ
เดิน
โอเค กำลังมา
เดินข้างบน
ตามหลังแคมปัสแคมปัสไม่กัดนะแต่เขาตก
กำลังขึ้นไป
<laughs> เดี๋ยวมันก็เอาไม้กวาดดอกหญ้าตบปากแตก
ไอ้เหี้ย
ไม่กวาดกวาด
ไม้กวาดทางมะพร้าว
เออทางมะพร้าวทางมะพร้าว
มันคือไม้กวาดเอาไปจุ่มถังสี
ชั้นล่างชั้นล่างเก็บหมดละชั้นล่างเก็บหมดละชั้นล่างเก็บหมดละ
ไม่เคยได้
ไม้กวาดที่เอาไปจุ่มถังสี
พาเขาใช้อ่ะ
สวัสดีครับชากุ
ฮะ ไอไอไม้ตียุงอะนะที่มันเป็นที่มันเหมือนเคยเห็นไหมไม้ตียุงที่คนแก่เขาใช้
เอาเดี๋ยว ไม่ไอ้ที่เขาพรมน้ำอ่ะ
อ๋อ
ไม่ตียุงเอาไว้ตี
พาเขาใช้อ่ะ
เฮ้ย
ผี
แคมปัสแคมอู้โอ้ no no อ้า
โห
หวัดดีเป็ดน้อย What are you doing here?
กราบกราบ
แต่จะเห็นว่ามีซานตาคลอสสองตัว
มันโผล่ชั้นล่าง
ผมไม่รู้
สองคนเว้ยจะมีซานตาคลอสตัวจริงตัวปลอมซึ่งตัวปลอมอยู่กับนายตัวจริง <laughs> โดนขังอยู่
กราบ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 
เดี๋ยว
กับกาบกับกาบ is dead now.
อย่างใหญ่ไม่ตายหลังเองอ่ะ
อีก
เอาติดมันติดคอประตูมันติดคอประตู
ตัวเดียวอีก ชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียว
เอามันวางแล้ว
ฉันต้องการไปดูชั้นบน
มันวางแล้วมันวางแล้ว
หวัดดี
มันวางมาขนาด
โอเค
มันบีบคอ
หวัดดี มาม่าไอ้ชากุโอ้ยไปเรียกมาม่า
เฮ้ยไม่ใช่
เอาถึงแล้ว
หวัดดีเป็ด
กราบ
นายลองเข้าไปในปล่องไฟกับฉันสิ
เรียบร้อย
อ้าวเฮ้ย
โอ้โห
นี่ดูหน้าตาแคมปัสมันเนี่ย
ก็ทีเดียวก็
เฮ้ย
ครับ
ซานตาคลอส
อนาคุณนะ
ซานตาคลอสเหรอ
มันคุ้นมากเลย
เจ้า คนสร้าง mimic ไง
เออ
เดี๋ยวนะค่อยไปเกเรอยู่นะ
จบ
เรียบร้อย
จบแล้ว
แล้วพวงมาลัยมีไว้ทำไม
นั่นน่ะสิ
ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับคลิป Mimic กันวันนี้นะฮะชอบไหมฮะถ้าเกิดชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์แชร์
โอ้โหรอดมาได้ 3 ชีวิต
subscribe โดยเฉพาะ subscribe เองต้องกดนะฮะบังคับฮะแต่ไม่ต้องกดก็ได้ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย